กลุ่มผลิตภัณฑ์ของ Successmore นะครับมีอยู่ ห้า กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเรียกว่าเป็นกลุ่มเครื่องใช้ส่วนตัวหรือที่เรียกว่า personal care นะครับก็จะมีพวกที่เราคุ้นเคยเช่นพวกยาสีฟันโรออนรวมถึงเจลอาบน้ำต่างๆนะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยนะครับกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มอาหารเสริม ซึ่งดูแลสุขภาพมีทั้งที่ช่วยในด้านของ anti aging นะครับช่วยของปัญหาเฉพาะทางต่างๆ เพื่อทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง รวมถึงในส่วนของสำหรับหนุ่มสาวเพื่อดูแลผิวพรรณนะครับ กลุ่มที่สามนะครับกลุ่มที่สามเป็นส่วนของ cosmetic นะครับก็มีตั้งแต่พวกเครื่องบำรุงผิวนะครับกับพวก เมคอัพต่างๆ ที่เป็นเรื่องสีสันทำให้คนสวยงามขึ้นนะครับ กลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มเครื่องใช้ในบ้าน เช่นพวกน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่ม และกลุ่มที่ห้าเป็นกลุ่มสินค้าสำหรับการเกษตร ทั้งสำหรับพืชไร่และพืชสวนนะครับ เพื่อทำให้เพิ่มผลิตผลทางการเกษตรให้กับคนของเราครับ จากห้ากลุ่มหลักนี้ก็คัดแต่สินค้าที่มีคุณภาพสูง เพื่อทำให้สินค้าของเราเป็นที่ยอมรับใช้และเกิดผลลัพธ์เพื่อบอกต่อในการสร้างธุรกิจได้ จึงมั่นใจครับว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยสามารถเป็นเครื่องมือที่สนับสนุนให้นักธุรกิจทุกท่านประสบความสำเร็จได้อย่างดีครับ